ใหม่สุดอ่างอาศรมฤาษีเณร ธาตุพระพุทธคุณ อ่างน้ำมนต์เริ่ม ตัวเลขโสรสสารตะ เริ่มวิ่งหาคู่แล้ว สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวนะครับที่อาศรมฤาษีเณร ธาตุพระพุทธคุณนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่รอคอยนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละฮะเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะไปดูรอบบริเวณข้างหน้านะฮะจะสังเกตว่านะคะด้านข้างๆองค์นะครับฤาษีองค์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ จะมีรูปฤาษีนะครับเรียงกันเป็นแถวๆนะครับ ขนาดนะครับ สูงประมาณนะครับ ที่ตั้งอยู่ประมาณ 50 เซนนะครับ ก็จะเยอะนะครับอยู่ด้านข้างของ รูปนะครับ เป็นเหมือนกับ สิงโตนะครับบางอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อยู่ตรงนะครับด้านข้างนะครับ องค์มหาเมฆนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมฮะเข้าไปข้างในนะฮะก็จะมีรูปนะครับการแกะสลักนะครับเป็นเศียรนะครับ พ่อแก่แม่แก่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ หรือประชาชนนะครับเข้าไปนะครับ ครอบเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แต่จะมีการจัดพิธีนะครับในวันครอบนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละฮะเรามาดูด้านข้างนะฮะก็จะเป็นรูปเทวดานะครับ หลากสีนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะฮะตาการตรานะครับ ก็อยู่ด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมฮะ ก็จะมีในส่วนของเป็นน้ำเหมือนเป็นน้ำตกนะฮะท่านผู้ชม เอาละฮะมาดูเรื่องราวของขันน้ำมนต์กันบ้างนะครับ ก็ถือว่านะครับตัวเลขสรตะนะครับอยู่ในขันนะครับ ก็มีนะฮะการวิ่งออกมานะครับ ตัวเลขที่4นะครับวิ่งออกมาจากนะครับ อาจจะเป็น 9 ก็ได้นะฮะหรือจะเป็น0นะครับเริ่ม แตกตัววิ่งหากันคู่วิ่งจับคู่กันแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ เอาละครับจากที่หนูเห็นนะฮะหนูก็จะ สรุปออกมาเป็นนะฮะ 90 06 49 87 875 นะฮะนี่นะฮะตามที่หนูเห็นเลยนะฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับห่างไกลจากนะครับไวรัสที่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับมีโชคมีชัยนะครับหยิบลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ถูกรางวัลเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ต้อง